นิทานเรื่องเจ้าหนอนจอมแทะเนี่ย เด็กๆจะได้เรียนรู้เรื่องของการพับแล้วก็ตัดกระดาษนะคะ ในเล่มเนี่ยเขาจะมีกระดาษแทรกให้อยู่ เวลาเล่าตอนแรกเนี่ยเอาออกไปก่อน เขาบอกว่าเจ้าหนอนเนี่ยแทะหนังสือเนี่ย ตอนนี้เราเห็นเป็นครึ่งวงกลม ให้เด็กๆคิดก่อนซิว่าถ้าเรากางหนังสือเนี่ยจะออกมาเป็นรูปอะไร อันนั้นเนี่ยให้เด็กๆจินตนาการก่อนวาดข้างหนึ่งครึ่งหนึ่งลองต่ออีกข้างหนึ่ง เอ๊ะเหมือนไหมนะ ลองดูซิ เรากระดาษวางแบบนี้ นะคะ เอากระดาษวางแบบนี้ เด็กๆวาดครึ่งหนึ่งแบบนี้ละ เอ๊ะอีกครึ่งหนึ่งจะเป็นยังไงนะ ให้ต่อ ลองต่อ ต่อเสร็จเรียบร้อยแล้ว เอ๊ะกางออกมาจะเป็นวงกลมจริงหรือเปล่า ค่อยพิสูจน์โดยกางออกแบบนี้ นะคะ พอเล่นเสร็จเรียบร้อย เล่าเสร็จเรียบร้อยแล้วอันนี้เรายังสามารถเอามาต่อเป็น ภาพต่างๆ ให้เด็กจินตนาการต่อเป็นภาพต่างๆ เป็นดวงอาทิตย์เป็นอะไรแบบนี้ นะคะ คราวนี้เวลาที่เราสอนพับ ตอนแรกเนี่ยเราพับแค่2ทบก่อนนะสมมติครูอ้อยวาดเป็นอย่างนี้ เส้นโค้งจะยากกว่าเส้นตรง เวลาสอนต้องตัดเส้นตรงก่อนนะ ครูอ้อยเริ่มอันนี้ไปภาพยากเลย นะคะ สมมุติว่า คิดว่าจะออกมาเป็นรูปอะไร สมมุติว่าออกมาเป็นรูปหัวใจ เด็กๆจะวาดต่อเติมจากไอ้นี้ก็ได้ หรือจะเอาอันนี้ไปเป็นเพลทที่จะวาดลงไปในนี้แล้วต่อเติมก็ได้ หรือเราจะหากระดาษอีกแผ่นหนึ่งมาให้เด็กๆทำเป็นการ์ด เนี่ยตัดออกมาเป็นการ์ดมีรูปอะไรอยู่ข้างในอย่างนี้ก็ได้นะคะ พอเด็ก พับตัด2ส่วนเข้าใจแล้ว ค่อยมาเริ่มเป็น4ส่วน เด็กก็จะมีความสุขกับการเล่นตัดกระดาษ แล้วก็ในขณะเดียวกันก็ได้เกิดความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการพับแล้วก็ตัดกระดาษว่าจะต้องมีลักษณะที่มันเป็นลักษณะของการสมมาตรกันด้วย เด็กก็จะเข้าใจในการที่จะ เริ่มที่จะทำแบบฝึกหัดเกี่ยวกับการพับตัด แต่ถ้าสมมุติว่าอยู่ๆไปทำแบบฝึกหัดเลย โดยที่เด็กไม่ได้มีพื้นฐานในการเล่นแบบนี้ เด็กก็จะทำได้ด้วยความไม่เข้าใจแล้วมันก็จะยากมากสำหรับเขา